จริงอะหลังจากที่ไลฟ์กันเหน็ดเหนื่อยนะทุกคนก็มื้อค่ำโหนั่นเกินไป มื้อค่ำวันนี้นะคะข้าวต้มข้าวต้มอันนี้ปลาแข้งไก่อันนี้ไข่เจียวแล้วก็อะไรนะอากาศเนาะ
ยำผักกาด
กับอันนี้
ยำหมูทูกุ้งแห้ง
อ่าโหทุกคนดูทีมงานเรานะคะ เบรกกินข้าวกันจ้า เดี๋ยวพาไปดูนะคะวันนี้มีอะไรกินท่าทางเหมือนไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่นะคะ นี่ข้าวต้มร้อนๆค่ะคุณแล้วก็แบบอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะป่าตอนนี้เราหักเงินจากลูกน้องใช่ไหม
ปลาผมยังไม่ได้กินครับ
อ้าว <laughs> แหมโอ้โหอันนี้ปลาทอดนู่นปลาแข้งไก่น่ากินมาก หัวมันน่าอร่อย
กินหัวไม่เป็นค่ะ
จริง อ้าวไปละนู่นนะคะ แต่ละคน
จะตักเป็ดตอนไหน
เหมือนไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่
หมดแล้วยังนะครับ
พักเบรกจะหมดไปแล้ววันนี้เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าเท่าไหร่นะ
อะไรนะสองร้อยยี่สิบหก F
สองร้อยยี่สิบหก F นะคะ เดี๋ยวยังจะมีต่อช่วงค่ำอีกนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนี่ปลาทอด นี่ปลาแข้งไก่ น่ากินหัวไชโป๊จ้า กินเลยจ้า ตักค่ะ <laughs> เออ ทุกคนเนอะนู่นที่เอฟกันไปดู โอ้โหกอง กล่อง
ไปไหนแล้วไอ้จ๊ะ
ดู อือหือฉ่ำๆเลย ทิ้งท้ายนะคะ
ไม่เดี๋ยวเราคงต้องไปเอากล่องอีกอะ
ฮะ
เพราะกล่องหมด
เอาเลย ดิฉันไม่อยู่สองวันแต่ยังขายเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่อารมณ์เข้าไลฟ์นะจ๊ะ เออ ขายไปได้สิบเอฟน่าจะเป็นลมก่อน